สวัสดีค่ะ เอิ้นพาพี่น้องมาเก็บผักก้านจองแล้วจ้ะ เก็บเอาไปให้คุณพ่ออยู่ปีนั่งเนาะจ้ะ เพิ่นจะเอาไปอันเฮ็ดพันธุ์โอ้ยโอ้ยเอิ้นจะถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ เพิ่นสิเลาะคลองนี่ล่ะ เพิ่นสิเป็นสามแยกเนาะคลองนี่ขึ้นไปก็เต็มคือกันคลองนี่ขึ้นไปเพิ่นก็เต็มคือกันเนาะจ้ะ อันแถวหมู่บ้านนั้นอันยังก็สวนปาล์มเด้อจ้ะ ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะแดดฝนไหมจ้ะฮ้อนหลายอันจังสี่บ่พี่น้องเพิ่นเอาไปปลูกไหมจ้ะ <laughs> เอิ้นก็บ่แน่ใจเด้อจ้ะนี่ไหมแม่นบ่เนาะบัดนี้เนี่ย อันเหลืองๆจังสี่แม่นบ่เอิ้นก็เนาะเก็บไปให้คุณพ่อเนาะเอิ้นก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิออกบ่ออกเลยไหมจ้ะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะแม่นบ่เม็ดจังสี่แม่นบ่เพิ่นปลูกกัน <laughs> นี่จ้ะเพิ่นเก็บอยู่ตรงนั้นเนาะจ้ะฮ้อนหลายจ้ะแดดเที่ยงฟ้าเด้ โอ้ยหลุดหลุด เอิ้นเก็บไปแน่แล้วล่ะจ้ะเพิ่นตากแดดแหละสีหน่อยเนาะ มาเก็บใหม่ <laughs> เพื่อเพื่อเพิ่นบ่ออกเนาะจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้ะ งามงามอันนี้เอาไปให้คุณพ่อปลูก งามเนาะจ้ะ เฮ้อ พุ่นน่ะ สะออนเอิ้น โอ้เพิ่นเม็ดอยู่ในมีหลายจ้ะ โอ้เพิ่นเป็นเม็ดน้อยๆอยู่ในเนาะ โอ้ยสั่นละพ่อแล้วล่ะเก็บให้คุณพ่อเนาะ เอิ้นก็นึกบ่ถึงคิดว่าเพิ่นเป็นเม็ดใหญ่ๆจังซี่ เป็นว่าเพิ่นมีเม็ดน้อยๆอยู่ทางในเนาะจ้ะ <laughs> เนี่ยครั้งแรกของเอิ้นเนาะจ้ะ โอ้ เอิ้นก็คิดว่าเพิ่นนั่นโอ้เพิ่นเม็ดน้อยๆอยู่ทางในนี่หลายตัวจัน เนาะ พี่น้อง นี่แม่เม็ดน้อยๆจังซี่คือเม็ดผักกาดนี่แม่เนาะจ้ะ เออ เอิ้นก็คิดว่าเม็ดใหญ่ๆจังซี่ปลูกเออ จ้ะพี่น้องจ้ะงามงามไหมจ้ะ จ้ะ โอ้ย ตาลายแล้วเอิ้น ตาลายแล้วเอิญ <laughs> จ้ะ ไม่เห็นผักก้านจองแล้วพี่น้องเอ้ย แดดไหมจ้ะ แม่จ้ะเพิ่นก็งอกไปนำเนาะ เพิ่นเด็ดทิมเอาแต่อันนี้ เออก็ไม่แน่ใจว่าปลูกได้บ่ได้เนาะจ้ะ อุ้ยงอนหลาย ตาลายเบิดแล้วจ้ะ จ้ะ อันนี้เอาไปให้เพื่อนปลูกเนาะ อันนี้เอิญเก็บไปกินเจ้าของ งามไหมจ้ะ <laughs> เอิญเอฟเก็บไปกินแล้วจ้ะ อันไม่ได้ขายดอกจ้ะ บ่มีออเดอร์ อัน มาเอามาแก้ไปให้คุณพ่อกว่าว่าจะบ่พอเนาะจ้ะ เอิญก็เลยเก็บไปนำ <laughs> เห็นเพิ่นงามไหม งามครับ นี่จ้ะ เนาะ งามงาม โอ้ยเมาแดด ฮ้อนจ้ะ เพิ่นนั่น นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ งามๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะผักก้านจองเอิญเนาะจ้ะ ได้ถุงหนึ่งพอดีเอิญเอาอัน ยอดอ่อนนี่เอิญเอาไปกินเองเนาะจ้ะแต่ว่าอันไอ้ที่ว่าเป็นเมล็ดแกนเอิญจะไปตากแห้งส่งปีนั่งเนาะจ้ะ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำในเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ